มากูเลี้ยงเอาของอีแม่ออก
ผู้ใด เจ้าเลี้ยงเลานี่บ่
เออ
โอ้
อันย่าหั่นแม่ค่อยพอเนาะ เลี้ยงพวกบักหำใหญ่ แม่นเบิดทุกคนแต่กูดิ ไปอีแม่เลี้ยงย่าเลี้ยง อีแม่เกิดมาปลดไฟยามมื้อเช้าแล้วก็ไปโลดเด้
เออ บัดเจ้าเลี้ยงมันผู้เจ้าเนาะ
เราบ่ได้อยู่เลี้ยงลูกพ่อคน
เพิ่นนี่จักปีล่ะเพิ่นนี่ เพิ่นนี่จักปีล่ะ
จักแล้ว
ประมาณ
จักเกิดปีเท่าพศใด
เลาบอกว่าสามสิบแปดเจ้าเชื่อเลาบ่ซั้นน่ะ
จักพศเท่าใด
แม่ทองเจ้าจักปีล่ะ
บ่เด้อ
แม่ทอง จักปีแล้ว
เศร้าแปด
ซาวแปดบาดนี้ป้ารถเหลือซาวแปด อุ้ย เฮ้อ
ห่วยอัน
รถหลายโพด เจ้าคิดว่าป้าทองนี่หกสิบบ่
ห่วย เนาะอีบ่แม่นอีท้องห้าสิบปลาย
<laughs>
บ่เด้อ อีท้องมันน้องผู้เท่าไรไรก็หลายเติบไกลเติบเนาะน้องไกลเติบน้องละ
เออ กูหกสิบไปอีทองก็หกสิบเจ้าหกสิบแล้วบ่
เออ บ่บ่ถึง
เออ
ลืมกลัวมันอันไล่เลี่ยกับกู
แจ้งสุดนี่ตายละบ่บ่รับโทรศัพท์
สกาย
กูอุ้มอุ้มไปอันลงหลุมเขาถิ่มระเบิด
เขาทิ้งระเบิด
เขาถิ่มระเบิดกับป๊อบเซิกเนาะก็ไปลงหลุมตัว
สงครามเมื่อ
เออ
ครั้งที่สองบ่สงครามโลกครั้งที่สองบ่
จักครั้งที่เท่าไหร่บ่จื้อจื้อแต่แต่ว่า
สิแม่นครั้ง
ได้ปบเซิก
สิแม่นครั้งที่สองตัวมันบ่ทันมีครั้งที่สามอยู่
อันย่าแม่ค่อยพอได้ย่า เอิ้นย่ามีแต่ย่าดอกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเบิดทุกคนอีแม่เกิดออกมาปลดไฟมือ
อืม
แม่สุดมาละบ่
ปลดไฟเดียวนี้ แล้วก็ไปเล่น ป้าลูกไว้ให้ ย่ามีแต่ย่าเลี้ยงตั้งแต่กูเป็นนาง
อย่ามาตัวลายขันมาแรงโทรหาข่อยแล้วข่อยโทรหาเราบ่รับ
เออสิแม่นแหละ
ว่าแต่ออกจากกรรมออกจากหมอกรรมเดียวนี้แล้วก็ไปเดี๋ยวนี้
แม่กระถามตัวข่อยมันชุดมาออกมาละบ่เขาโทรว่า
แต่กี้ไปเล่นไพ่เว้ย
แม่ใหญ่
ข่อยโทร
เราสากไพ่หั่น
พวงแม่ใหญ่พวงเนาะ
หาว่า
เออ
มันไปเอาเงินไปเอาเงินน้ำลาวว่าซั่นดอก
ข้อยเอิ้นเลาว่าจั่งใดวะแม่ใหญ่พวงได้ข้อยเอิ้นเลาก็ได้
เออ
เออ
สากไพ่หั่นจนเบิดคู่ใบ
โทรหาแล้วเราบ่รับ
อืม
เรามาละบ่
จนเหลือใบเดียว
เก่งเนาะ เก่งเนาะเลาเนาะ
สิบเจ็ดขา
อืม
ยายสิบเจ็ดขามันยายหลอกเบิ
แต่ว่าลูกหลานเลาก็เก่งเบิดทุกคนเดะสังเกตบ่
ด ไป
ลูกหลานกลุ่มเลานี่เก่งเบิดเดะ
ไปกี่
ทางกลุ่มเจ้านี่แหละบัดนี้ เจ้าสังเกตติ แม่นบ่ซั้นน่ะถือว่าเก่งเดะหั้นน่ะ
อืม
มีแม่ใหญ่ทองแหล้วสบายกว่าหมู่ ไปไสมื้อนี้ วงไฮโลสกายเฮ็ดหยังสกายสกายจะไปเล่นไฮโลกับยายทองไหมวันเนี้ยสกาย ไม่คุยด้วยแล้ว
อันปบเซิกเนาะเว้าเรื่องปบเซิกบ่ทันได้แล้ว เขาจูดครัว
อือฮึ
อันย่าอันอุ้มหลานน่ะตายคามือขวมหัวลำพองขวมไปนำบาง
มันถืกระเบิดบ่หรือจั่งใด
บ่แล้วมันโซ่มันไข้อะนะ
อ๋อ เด็กน้อยเนาะ
ไข้อุ้มไปแล้วตายคามือก็บ่ฮู้จักย่าอุ้มไปจนฮอดอันเฮือนเขาเจ้าพุ่นละบ้านนาทมพุ่น
เออ เออ
บ้านนาทมอันแม่แม่เฒ่าผู้มืองอหั่นนะมือแล้วงอจังซี่แหละโสดสะทุจังซี่งอจังซี่พี่น้องอีแม่พี่น้องอีแม่อยู่พวกหินโบสถ์นาทมจืดอยากบ่จักไผแหน่หยังก็สิยังเส้นลูกเส้นหลานนั่นแหละเนาะ
อืม
โอ้ยกูลืมกูลืมฟังบ่ลูกแม่ไม่ไทยเออ
เทปเก่าบ่
เออก็กะยามันมัก
โพูด
มักพวกคณะนี่
เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่แม่ทอง หึ
นอนใส่หัวบ่เห็นบ่
นอนใส่หัวบ่นี่ ใส่หัว
อันนี้ห่าต้มนี่ก็มันนานหลับ
แหน่คือว่าจั่งซั้น <laughs> แม่ทอง
อืม
เป็นจั่งใด
โอ้ยหัวบักบอยมันเป็นบ้าคือบ่รับโทรศัพท์ต้องขี่รถมาแวะไปเอาเงิน